วันนี้เราจะพามาดู การซักรองเท้า จากเก่าให้เป็นใหม่นะครับ ที่ตลาดอรัญประเทศ อันนี้คือรองเท้าที่ผ่านการซักมาแล้วนะครับ ทุกคู่ใหม่แทบจะดูไม่ออกเลย แต่ก็ยังดูรู้ว่าเป็นรองเท้าที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการซักนะครับ นี่คือขั้นตอนการซักนะครับ น้ำยาอะไรครับสีเหลืองๆเนี่ย
ลีกระตัว
มันเป็น
สร้างไอ้ปีเตอร์ ทินเนอร์
อ๋อทินเนอร์ แล้วสีฟ้าๆนี่อะไรครับ
โอ้สบายไฮ ไฮเตอร์
อ๋อไฮเตอร์ ไฮเตอร์ผง
ใส่กับสบู่ค่ะ
อ๋อไฮเตอร์กับสบู่ ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับรองเท้าแต่ละคู่ อันนี้ New Balance อันนี้ Nike บางคู่อาจจะเป็นของใหม่นะครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นงาน deadstock นะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ป้ายยังติดอยู่เลยนะ สนใจก็มาเที่ยวชมได้นะครับ สวัสดีครับ